เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เคยคิดว่า เขียนงานคนเดียว อยู่คนเดียว ความจริงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร จนบังเอิญ เหมือนโจรบุกเข้ามาในชีวิตของผม ผมได้ยินเสียงปรบมือที่ไม่เคยได้ยิน ถูกเธอแพร่เชื้อการปลุกใจด้วยความยินดีรู้สึกว่าตัวเองกลายเป็นฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ ผมได้คู่หูที่ไม่เคยมีมาก่อน ทุกคืนที่ผมคิดว่าเป็นคืนที่หนาวเหน็บ เธอเขย่งปลายขาขึ้นจุดไฟโคมลอยให้ผม รอคอยการมาของรุ่งอรุณไปกับผม ไม่รู้ว่าเริ่มตั้งแต่วันไหน จู่ๆผมก็ไม่อยากอยู่คนเดียวแล้ว เหมือนกับต้นไม้ที่อยู่ในมุมมืดไม่เคยเจอแสงอาทิตย์ นับจากดวงอาทิตย์ขึ้น ช่วงเวลาตัดสินใจ หัวใจที่เต้นดวงนี้ เงียบสงบ และร้อนเผา
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีปีใหม่
ผมอยากเก็บดวงอาทิตย์ของผมไว้ข้างกาย ตลอดชีวิต เป็นหน่วยของเวลาผม แต่งงานกับผมนะ
สองปีต่อมา
ฉันไปทำงานแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บอกบ๊ายบายแม่สิ
บ๊ายบายบ๊ายบา
มา บ๊ายบาย
ย
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIYI。